สรุปกล้วยทุกกล้วยที่เราปลูกดีหมดครับ ดีหมดนะครับ แต่มันก็จะมีข้อแยกย่อยของแต่ละสายพันธุ์กล้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือ เราพยายามที่จะทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องกล้วยๆครับ อ่า แล้วก็เรื่องที่ว่า พยายามให้ทำไปให้เป็นเรื่องง่ายๆที่สุด พยายามพูดว่าโอ๊ยเอาซ้ำนี้ก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้ครับอย่า อย่าตั้งธงให้มันสูงเกินไป สำหรับการดำรงชีวิตของแต่ละคนครับผม ครับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขทุกคนทุกท่านในวันทำงานนะครับ เรื่องยากๆก็ขอให้ ง่าย เป็นเรื่อง กล้วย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 ครับผม ขอบคุณครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านครับกับทีมงานบ้านนาโซลาร์เซลล์อำเภอบุณฑริก สวัสดีครับบ๊ายบายปุนปูน